หมอช่วยลูกหนูด้วยนะคะ
ครับได้ครับ
อย่าให้ลูกหนูเป็นอะไรนะให้ลูกหนูปลอดภัยนะ
ได้ได้เดี๋ยวหมอช่วยดูให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอคุณพยาบาลช่วยต่อเนาะ
ค่ะค่ะคุณแม่คะใจเย็นๆนะคะได้ค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะช่วยอย่างเต็มที่นะคะ
ช่วยลูกหนูด้วยนะ
ขอให้คนไข้รอดขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะสาธุ
ริมน้ำ
ไปอยู่ที่ไหนมา
เขาไม่เรียนหมอเด็กกันแล้ว
หัวโบราณ
อาจารย์ดุ
ไม่มีอิสระ
กฎระเบียบเยอะ
พยาบาลดุมาก
สอนเก่ง
กินหัว
ไม่เก่งอยู่ยากนะที่เนี่ย
ไม่ใช่ลูกรักอยู่ลำบาก
งานเอกสารท่วมหัว
ข่าวลือ
แบ่งชนชั้น
ลูกหม้อ
แค่ตั้งใจดีเราจะอยู่ไม่ได้เลยเหรอแค่เขาพูดกันมาจะแค่ไหนเชียว ครับหมอสั่งยาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคุณแม่กับน้องรับยาที่ห้องยาได้เลยนะครับ อาจารย์ก็ไม่ได้ดุอย่างที่คิดไว้ หรือเรายังไม่เจอของดี นี่มันยุคไหนกันแล้วจะแค่ไหนกันเชียว
แต่เที่ยงแล้วไปกินข้าววังหลังกัน
ตามพี่ไปด้วยไปเดี๋ยวพี่เลี้ยงวันนี้ไป
ถึงคนไข้จะมากแต่ก็มีอาจารย์คอยดูแล มีอาหารอร่อย แล้วก็ไม่โดดเดี่ยว
ทำไมงานเอกสารมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
นี่มันก็น้อยลงเยอะนะ โรงพยาบาลกำลังทำระบบให้มันลีนกว่านี้นะรีบทำเข้าแล้วกันนี่มันแค่เอกสารรับใหม่นะคะ แล้วก็หมออย่าลืมสรุปชาร์ตให้เสร็จให้ทันเวลานะ เข้าใจไหม
บ่นเพื่อ
อ๋อเออใช่พวกเธอเธอรู้ไหมว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเดซี่อ่ะ อืมอ่ะเดี๋ยวพี่ให้เงินไปพวกเธอช่วยไปจัดการเลยนะเอาลูกโป่งเอาเค้กเอาของขวัญให้พี่หน่อยนะโอเคนะขอบคุณมาก
ตกลงดุหรือไม่ดุกันเนี่ย หรือว่าคนที่ดุแม้ไม่มีอะไรให้ดุก็ยังจะดุอยู่ดี หากเคยคิดว่าการรักษาคนไข้จะสุดที่ไหน รักษาได้ไหม วินิจฉัยที่แท้จริงคืออะไร ก็คงได้แต่คิดแล้วทำไม่ได้ เพราะขีดจำกัดต่างๆ นี่คือโอกาสที่ดี ผมคิดว่าอย่าฟังที่คนอื่นพูด แล้วลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองดีกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตกับการเรียนรู้ และการรักษาที่เป็นที่สุด เพื่อรักษาชีวิตและมอบคุณค่าของการเป็นหมอเด็กที่เชี่ยวชาญ เพื่อการก้าวต่อไปในสายอาชีพอย่างมั่นคง ขอบคุณ ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่นี่